สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เที่ยงททบห้าอัญชลีไพรีรักษ์ค่ะ
กิติมาธารารัตนกุลค่ะ
ค่ะเราเริ่มต้นกันที่ด้วยสถานการณ์ยูเครนกับรัสเซียนะคะ ซึ่งวันนี้นั้นน่ะยังมีความยืดเยื้อและต่อเนื่องตั้งนับตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นมา
ค่ะ
จนถึงขณะนี้แล้วเนี่ยสถานการณ์เริ่มบานปลายค่ะแต่การบานปลายขณะที่กระบอกเสียงมาจากยูเครนยูเครนบอกให้โปแลนด์นั้นเนี่ยระมัดระวังมากยิ่งขึ้น เพราะว่าการบุกของรัสเซียนั้นใกล้ชิดกับพรมแดนยูเครนกับโปแลนด์เข้าไปทุกทีค่ะ มาดูเรื่องล่าสุดก่อนเลยนะคะ ล่าสุดเนี่ยมีรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องความเคลื่อนไหวของทางกองทัพรัสเซียค่ะ รัสเซียนั้นเนี่ยนะคะได้เข้าไปยึดในบางพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทำให้ยูเครนต้องรีบออกมาเป่าประกาศค่ะโฆษกกลาโหมโฆษกกระทรวงกลาโหมของรัสเซียอีกอร์โคนาเชนสคอฟนั้นได้พูดถึงเรื่องการโจมตีด้วยขีปนาวุธที่ศูนย์ฝึกยาโวลีฟอยู่ทางฝั่งตะวันตกของยูเครนเมื่อวานนี้แล้วได้สังหารทหารรับจ้างต่างชาติมากถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนายสื่อรัสเซียรายงานว่ารัสเซียจะดำเนินการโจมตีทหารต่างชาติที่เข้าร่วมกับกองกำลังยูเครนขณะที่การโจมตีทางอากาศที่เกิดขึ้นสามารถทำลายอาวุธจำนวนมากที่ประเทศภายนอกจัดหาให้กับยูเครนได้อีกด้วยก่อนหน้านี้รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียในเซอร์เกย์ลารอฟนั้นเพิ่งออกมาเตือนว่าการที่สหรัฐประกาศจัดหาอาวุธให้กับยูเครนเพื่อต่อสู้กับรัสเซียเพิ่มเติมถือเป็นความชอบธรรมที่รัสเซียจะทำการโจมตีการขนส่งอาวุธดังกล่าวแล้วยังระบุได้ว่าชาติตะวันตกไม่สนใจคำเตือนของรัสเซียในเรื่องนี้เลยปัจจุบันมีอาวุธจำนวนมากที่ชาติตะวันตกส่งให้กับยูเครนเพื่อรับมือกับการลุกรานของทหารรัสเซียแต่ยังไม่มีการส่งทหารเพื่อเข้าไปช่วยเหลือในการสู้รบที่ยูเครนอย่างเปิดเผยแต่ประการใดแล้วการเจรจาค่ะในขณะเดียวกันสมาชิกทีมเจรจาของรัสเซียคนหนึ่งคือลีโอนิด สตรุตสกี้ได้เปรียบเทียบตำแหน่งของคณะผู้แทนทั้งสองในการเจรจาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้เขาบอกว่ามีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญโดยส่วนตัวเขามองว่าจะมีความคืบหน้าที่อาจพัฒนาไปถึงการตกลงกันได้หรืออาจมีการลงนามในเอกสารร่วมกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ด้วยซ้ำไปโดยรัสเซียยืนยันที่จะให้ยูเครนประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะทำตัวเป็นประเทศเป็นกลางไม่เข้าร่วมกับนาโต้ทางด้านนี้ นายมิไคโลโปรโดยักที่ปรึกษาของประธานาธิบดียูเครนค่ะให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์คอมเมอร์ซานของรัสเซียว่าทั้งสองฝ่ายใกล้ถึงจุดที่จะประนีประนอมกันแล้วและเอกสารที่จะเกิดขึ้นนั้นมีข้อตกลงหลายองค์ประกอบเช่นว่าด้วยเรื่องของการยุติสงครามการกำหนดเวลาที่แน่นอนของการถอนกำลังของรัสเซียเงื่อนไขการรับประกันของข้อตกลงสันติภาพและการชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นในส่วนของสหรัฐเองก็มีการประเมินที่สอดคล้องกันโดยนางเวนดี้เชอร์แมนรองรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐได้บอกกับสถานีโทรทัศน์ Fox News ค่ะ ว่าการกดดันที่รัสเซียได้รับเริ่มส่งผลบางอย่างรัสเซียมีแนวโน้มที่จะทำการเจรจาจริงจังมากขึ้นสหรัฐก็ยังคงมีเป้าหมายในการหนุนยูเครนต่อไปเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ ความเคลื่อนไหวของยูเครนประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนนั้นก็เรียกร้องให้ผู้นำชาติตะวันตกประกาศเขตห้ามบินเหนือน่านฟ้ายูเครนอีกครั้งระบุว่าเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นก่อนที่ขีปนาวุธรัสเซียจะไปตกอยู่ในพื้นที่ของนาโต้คือ <coughs> ตะวันตกเรียกว่าเป็นการประกาศแต่รัสเซียบอกว่าไอ้นี่โม <laughs> คือตลกมากคือว่าต้องไปดูในคอมเมนต์ข่าวนี้ในคอมเมนต์ของทางการต่างประเทศเนี่ยนะคะเขาจะบอกว่าเออคุณคุณพี่ยูเครนเนี่ยคือแกจะเหมือนแบบพูดไปก่อนอะก่อนเหตุที่จะเกิดขึ้นเขาบอกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากองทัพรัสเซียเนี่ยยิงขีปนาวุธแปดลูกเข้าใกล้ศูนย์รักษาสันติภาพและความมั่นคงนานาชาติในเขตยาโวลีฟห่างจากเมืองลวีฟค่ะไปทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณสามสิบกิโลเมตรแล้วห่างจากชายแดนโปแลนด์ไม่ถึงยี่สิบห้ากิโลเมตรค่ะมีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บเซเลนสกี้นั้นปราศัยเมื่อวันอาทิตย์ตอนค่ำเขาบอกว่าเป็นวันที่มืดมนรัสเซียยิงจรวดสามสิบนัดใส่ฐานทัพยาโวลีฟซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกของยูเครนการโจมตีนี้มีคนเสียชีวิตสามสิบห้าบาดเจ็บหนึ่งร้อยสามสิบสี่เขาบอกว่านี่คือคำเตือนที่ชัดเจนแก่ผู้นำชาติตะวันตกนะอันตรายจะเกิดขึ้นที่ฐานทัพเราแล้วนะแปลว่าแกมาช่วยฉันเดี๋ยวนี้เขายิงใกล้ฉันมาแล้วทุกทีแล้วนะอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ทางทหารบอกว่าสหรัฐก็ดีอังกฤษก็ดีชาติพันธมิตรในยุโรปก็ดีไม่น่าจะกำหนดเขตห้ามบินตามที่เซเลนสกี้เรียกร้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะเชื่อว่าอาจจะทำให้สงครามในยูเครนทวีความรุนแรงมากขึ้นและมันจะขยายไปสู่การเผชิญหน้าทางนิวเคลียร์ระหว่างนาโต้กับรัสเซียคือตอนนี้ยูเครนก็เต้นนะคะระบบไฟฟ้าที่เชอร์โนบิลค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะกระทรวงพลังงานปรมาณูของยูเครนออกมาระบุนะคะว่าระบบไฟฟ้าที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลนั้นได้รับการซ่อมแซมแก้ไขให้กลับมาใช้ได้ตามปกติแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานค่ะว่าระบบไฟฟ้าประสบปัญหาจากการโจมตีของรัสเซียจนใช้งานไม่ได้ทำให้เกรงกันว่าอาจจะมีกัมมันตภาพรังสีนั้นรั่วไหลออกมาอย่างไรก็ตามกระทรวงพลังงานปรมาณูของยูเครนบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยระบบทำความเย็นกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วโดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานสำรองด้วยแต่ก็ยังมีความกังวลค่ะเกี่ยวกับความตึงเครียดของพนักงานที่อยู่ภายในโรงงานนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยกองกำลังของรัสเซียเนี่ยยึดเอาไว้ได้แล้วซึ่งแม้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลจะไม่ได้ใช้งานแล้วในปัจจุบันแต่มีเจ้าหน้าที่ค่ะที่ต้องดูแลเพราะว่าจะไม่ให้เกิดการรั่วไหลของกัมมันตรังสีนะคะ กองทัพรัสเซียเองเข้ายึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลตั้งแต่เริ่มการบุกยูเครนเมื่อกุมภาที่ผ่านมาโดยสำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่าคนงานในโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลยังคงทำหน้าที่ต่อไป บรรยากาศอยู่ในความสงบ แต่ว่าสถานการณ์ภายในอย่างที่บอกไปพนักงานค่อนข้างเครียด ทุกอย่างยากลำบาก เพราะว่ามันมีข้อจำกัดทั้งเรื่องอาหารเวชภัณฑ์แล้วก็เรื่องยาด้วยค่ะ
ค่ะเรามาดูสถานการณ์นะคะในมาดูแผนที่นะคะ แผนที่ที่เมื่อสักครู่นี้บอกว่าการโจมตีเมืองที่ทำให้ประประธานาธิบดียูเครนนั้นต้องออกมาเรียกร้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า เห็นลวีฟไหมคะ ในตรงใกล้ๆกับโปแลนด์สโลวาเกียฮังการีโรมาเนีย เมืองลวีฟที่เป็นเมืองที่เป็นจุดพักที่ตอนที่คนไทยจะต้องอพยพนะคะเหนือลวีฟขึ้นไปตรงโค้งนั่นแหละค่ะโค้งที่ทางเหนือขึ้นไปใกล้กับโปแลนด์เลย เป็นเมืองที่มีการโจมตีด้วยขีปนาวุธ สามสิบ ลูก แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ แล้วก็ทำให้ประธานาธิบดียูเครนนั้นต้องออกมาเต้นแรงเต้นกาว่าเธอต้องช่วยฉันนะเธอมาช่วยฉันได้แล้ว มันใกล้โปแลนด์แล้วนะจับโปแลนด์เป็นตัวประกัน ตรงนี้แหละค่ะเหนือลวีฟตรงนี้คือรัสเซียยิงเข้ามาแล้วนะคะ แล้วมาดูค่ะสำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานว่าเซเลนสกี้เนี่ยออกมาแถลงข่าวเรียกร้องให้นาโต้ประกาศเขตห้ามบินเหนือน่านฟ้ายูเครน ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ เขาเตือนว่าถ้านาโต้ไม่ปิดน่านฟ้ายูเครน อีกไม่นานน่ะ รัสเซียจะลามไปยังสมาชิกนาโต้แน่นอน ซึ่งเขาหมายถึงว่าโปแลนด์นั่นแหละ การออกมาเรียกร้องครั้งล่าสุดของเซเลนสกี้ก็มีขึ้นหลังจากเปิดปฏิบัติการโจมตีขีปนาวุธไปที่ศูนย์ปฏิบัติการกองกำลังนานาชาติยาโวลีฟค่ะ แล้วโจมตีทีเดียวปั้งเดียว สามสิบ ลูก นาโต้ใช้ศูนย์นี้เป็นที่ฝึกทหาร แล้วซ้อมรบของกองกำลังสันติภาพ ศูนย์นี้อยู่ทางตะวันตกสุดเลยของยูเครน ติดกับโปแลนด์เลย ห่างโปแลนด์แค่ ยี่สิบห้า กิโล นิดเดียวเอง และเป็นฐานทัพที่ใหญ่ที่สุดของยูเครนค่ะ หลังจากเกิดเหตุกู้ภัยต้องเร่งดับไฟที่ลุกลามอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ใช้รถพยาบาลเกือบ ยี่สิบ คัน ประชาชนยูเครนออกมาบริจาคเลือดเพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ การโจมตีศูนย์ปฏิบัติการยาโวลิฟนั้นมีขึ้นเพียงหนึ่งวันหลังจากรัสเซียเตือนอเมริกาและนาโต้ว่าจงหยุดส่งอาวุธมาให้ยูเครนเดี๋ยวนี้ ถ้ายังไม่หยุดสถานการณ์จะเลวร้าย และรัสเซียจะถือว่าการส่งอาวุธมาเนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่จะโจมตีอาวุธของนาโต้ได้ เพราะนาโต้ส่งอาวุธมาที่ศูนย์นี้รัสเซียจึงต้องดับศูนย์นี้ทันที มีรายงานว่ารัสเซียขยายพื้นที่สู้รบไปที่ฝั่งตะวันตกคราวนี้เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เปิดปฏิบัติการบุกยูเครน ก่อนหน้านี้เน้นโจมตีตะวันออกทางทิศใต้ที่มาริโอโปนะคะ ก่อนที่จะขยายมาทางภาคกลางล่าสุดคราวนี้พุ่งไปที่ตะวันตกติดพรมแดนโปแลนด์ใกล้กับลวีฟ ซึ่งเป็นเมืองที่มีผู้ประสบภัยจำนวนมากเป็นเมืองมรดกโลก มีชาวต่างชาติและเจ้าหน้าที่ทูตลี้ภัยมาอยู่เมืองนี้ ขณะเดียวกันพระสันตะปาปาฟรานซิสนั้นส่งออกมาเรียกร้องให้รัสเซียยุติการสังหารหมู่ชาวยูเครนได้แล้ว เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาค่ะรัสเซียก็เริ่มนับหนึ่งแล้วนะคะและเริ่มปฏิบัติการในวันนี้ค่ะก็คือว่าสำนักงานกลางด้านการตรวจสอบสื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศของรัสเซียที่เรียกว่า Roskomnadzor ประกาศปิดกั้นการเข้าถึง Instagram หลังจากบล็อก Facebook เพื่อตอบโต้การที่ Metaverse บริษัทแม่ของ Facebook นั้นเนี่ยบอกว่าถ้าจะพูดอะไรเกี่ยวกับรัสเซียก็ได้ในบางประเทศเปิดอนุญาต
ค่ะ
ให้แบบพูดจาสวัสดิ์เฉวียงใส่รัสเซียได้
ค่ะ
รัสเซียบอกเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ hate speech น่ะไหนบอก Facebook ต่อต้าน hate speech ทำไมถึงแบบความรุนแรงกับรัสเซียคุณเปิดได้คุณสามารถแช่งผู้นำรัสเซียได้คุณสามารถด่าทหารรัสเซียได้คุณสามารถที่จะแบบโจมตีด้วยถ้อยคำอันเลวร้ายในการบุกยูเครนของรัสเซียได้แต่ทำไมอ่ะทำไมเวลาแบบยูเครนทำกับฉันนะทำไมเธอไม่ปิดกั้นดังนั้นเอาละรัสเซียจึงบล็อกบล็อก Facebook บล็อก Instagram นะคะ Facebook นั้นเนี่ยจากการบล็อกบล็อก Facebook สี่ มีนาที่ผ่านมาแล้ว Facebook เลือกปฏิบัติต่อรัสเซียต่อมาอีกคราวนี้เรามีการ WhatsApp ของ Meta WhatsApp แพลตฟอร์มต่างๆเครือข่ายสังคมออนไลน์ใน Facebook และ Instagram ต่างๆ Instagram ในรัสเซียจะถูกบล็อกวันนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
แต่ประกาศเตือนเมื่อปลายสัปดาห์เราเตือนคุณแล้วนะอีกยี่สิบอีกสี่สิบแปดชั่วโมงข้างหน้าเราจะบล็อก Instagram ซึ่งทำให้ชาวรัสเซียแปดสิบล้านคนไม่สามารถเข้าถึงข่าวสารและเนื้อหาได้เป็นการลดระดับเสรีภาพในการสื่อสารแล้วเขาบอกว่า ถ้าคือตะวันตกก็บอกว่าเธอ เธอคุณปูตินเธอล็อกเธอบล็อกเราหมดเลยนะ Instagram Facebook แพลตฟอร์มต่างๆออนไลน์ต่างๆเธอรู้ไหมเธอกำลังทำความผิดพลาดอย่างมากคนรัสเซียเขาจะแบบลุกฮือขึ้นมาด่าเธอแปดสิบล้านคนปูตินไม่สนทีนี้ผู้บัญชาการตำรวจในกรุงเคียฟของยูเครนค่ะได้ออกมาให้ข้อมูลระบุว่าเบรนท์เลอโนนักข่าวและนักสร้างภาพยนตร์ชาวรัสเซียอายุห้าสิบปีถูกยิงเสียชีวิตในเมืองเออร์ปินที่ตั้งอยู่นอกกรุงเคียฟค่ะเป็นการถูกยิงจากทหารรัสเซียเขาอ้างนะคะกระสุนเข้าที่คอและเสียชีวิตเลอโนนั้นเป็นนักข่าวที่เคยไปทำข่าวผ่านศึกสงครามมาเยอะแล้วทั้งอิรักอัฟกานิสถานแม้แต่เฮติเคยทำงานในนิวยอร์กไทมส์ค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ยทางการตำรวจของยูเคฟของเคียฟเนี่ยก็บอกว่ายังมีนักข่าวถูกยิงแล้วรักษาตัวในโรงพยาบาลอีกสองคนการเสียชีวิตของเลอโนเป็นการเสียชีวิตครั้งแรกของนักข่าวต่างชาติที่เข้ามาทำข่าวเกี่ยวกับสงครามยูเครนก่อนหน้านี้มีนักข่าวยูเครนคนหนึ่งเสียชีวิตจากการโจมตีของรัสเซียซึ่งตอนนั้นเสียชีวิตจากการพุ่งเป้าไปที่หอส่งสัญญาณโทรทัศน์ในเคียฟค่ะส่วนเจคซาลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของทำเนียบขาวก็ยอมรับว่าเรื่องนี้ตกน่าตกใจมากน่ากลัวมาก
ค่ะ
ทางการสหรัฐนั้นมีการหารือร่วมกับเจ้าหน้าที่ยูเครนแล้วเพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นและจะดำเนินการประเมินเพื่อตอบโต้อเมริกามั่นใจว่าจะส่งความช่วยเหลือด้านอาวุธและเสบียงไปถึงยูเครนได้แม้จะมีการคุกคามจากรัสเซียผ่านกระบวนการส่งเสบียงนี้ก็ตามทีอเมริกาเตือนจีนแล้วค่ะ
บอกว่าอย่าช่วยรัสเซียจากการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกเด็ดขาดนะแน่นอนก็คือเรื่องของสกุลเงินหยวนนั่นเองนะคะโดยอันนี้เป็นรายงานข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศค่ะรายงานจากวอชิงตันดีซีบอกว่าสืบเนื่องจากกรณีที่นายอันโทนซิลูอานอฟรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของรัสเซียเนี่ยพูดถึงการที่รัฐบาลมอสโกนั้นมีทองคำแล้วก็เงินสดสำรองเป็นเงินสกุลหยวนขณะที่ The Financial Times แล้วก็ The Washington Post นั้นรายงานไปในทางเดียวกันโดยอ้างแหล่งข่าวค่ะว่ารัสเซียเนี่ยขอความสนับสนุนด้านกลาโหมและเศรษฐกิจจากจีนนับตั้งแต่เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจค ซัลลิแวนค่ะที่ปรึกษาด้านนโยบายความมั่นคงของทำเนียบขาวบอกว่าสหรัฐนั้นมีเหตุอันควรให้เชื่อได้ว่าจีนเนี่ยทราบล่วงหน้าแล้วว่ารัสเซียนั้นต้องการความช่วยเหลือจากการปฏิบัติการในยูเครนแต่ยังไม่มีข้อมูลถึงขนาดที่ว่าจะเป็นปฏิบัติการทางทหารในวงกว้างขนาดนี้ ถ้ารายงานเรื่องนี้ออกมาเป็นความจริงเนี่ยนายซัลลิแวนบอกเลยว่ารัฐบาลปักกิ่งต้องได้รับผลจากเรื่องนี้โทษฐานที่ให้การช่วยเหลือรัสเซียไม่ว่าจะเป็นเรื่องทหารหรือว่าเศรษฐกิจในขณะที่โลกตะวันตกและอเมริกานั้นคว่ำบาตรรัสเซียนะคะ อย่างไรก็ตามสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำวอชิงตันออกแถลงการเลยค่ะว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยที่บอกว่าให้การช่วยเหลือรัสเซียทั้งทางด้านเศรษฐกิจหรือการทหารและยังเรียกร้องประชาคมโลกค่ะว่าสนับสนุนเรื่องการเจรจาสันติเพื่อจะแก้ปัญหาวิกฤตระหว่างรัสเซียกับยูเครนมากกว่าค่ะ
ค่ะนายหลิวเผิงหยูโฆษกของสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำกรุงวอชิงตันค่ะออกมายืนยันว่าเป้าหมายของจีนคือการยุติสงครามในยูเครนไม่ให้ลุกลามบานปลายเกินที่จะควบคุมได้เรื่องแรกเลยก็คือการป้องกันไม่ให้สถานการณ์ตึงเครียดรุนแรงมากขึ้นหรือบานปลายจนเกินกว่าจะควบคุมแล้วก็โฆษกของสถานทูตจีนในวอชิงตันเนี่ยก็ยอมรับว่าเวลานี้ยูเครนเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดใจและปฏิเสธว่าไม่เคยได้ยินเลยว่ารัสเซียมาขอความช่วยเหลือจากจีนตามที่สื่อสหรัฐกล่าวอ้างเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสื่อสหรัฐอย่าง Financial Times และ New York Times ได้ออกมาเผยแพร่ตรงกันว่ารัสเซียร้องขอความช่วยเหลือทางทหารและเศรษฐกิจจากจีนหลังจากทำสงครามในยูเครนและโดนคว่ำบาตร Financial Times อ้างว่ารัสเซียต้องการให้จีนช่วยหาเสบียงให้ทหารหาอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อนำไปใช้จ่ายในสงครามยูเครนแต่เจ้าหน้าที่สหรัฐที่เปิดเผยเรื่องนี้ปฏิเสธจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าอาวุธอะไรกันแน่ที่รัสเซียขอจากจีนแล้วอ้างด้วยว่ามีข้อบ่งชี้ว่าจีนก็กำลังเตรียมจะช่วยเหลือรัสเซีย นิวยอร์กไทมส์รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวจากเจ้าหน้าที่สหรัฐว่ารัสเซียขอความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจจากจีนหลังจากโดนมาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกแจ็คซัลลิแวนซึ่งเป็นที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐบอกว่าเขาจะหารือกับนายหยางเจียฉีผู้แทนระดับสูงที่ดูแลเรื่องนโยบายต่างประเทศของจีนที่กรุงโรมอิตาลีโดยสหรัฐจะต้องทำให้ให้แน่ใจว่าไม่ว่าจีนหรือใครก็ตามจะไม่สามารถไปชดเชยความสูญเสียทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกับรัสเซียได้ทั้งนี้จีนประกาศว่ายังคงวางตัวเป็นกลางในความขัดแย้งและปฏิเสธที่จะประณามการลุกรานของยูเครนนะคะไปที่ตุรกีค่ะสำนักข่าวต่างประเทศมีรายงานจากกรุงอังการาตุรกีว่าในเมฟรุตคาวูโซกลูรัฐมนตรีต่างประเทศของตุรกีได้ออกมาเปิดเผยเมื่อวันอาทิตย์ว่ารัฐบาลของตุรกีไม่มีนโยบายใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียจากวิกฤตการณ์ในยูเครนตามแนวทางเดียวกับกลุ่มประเทศตะวันตกเนื่องจากตุรกีเชื่อว่าการคว่ำบาตรไม่สามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะคะส่วนกรณีการเดินทางผ่านของเรือรบและเรือบรรทุกอาวุธสงครามเนื้อหาในอนุสัญญาก็ได้มีการระบุด้วยว่าเดินทางผ่านได้ด้วยจำนวนที่จำกัดแต่ประเทศซึ่งเป็นเจ้าของเรือรบต้องแจ้งให้ตุรกีทราบล่วงหน้าและรัฐบาลตุรกีจะทำหน้าที่แจ้งต่อทุกประเทศที่ร่วมกันเป็นภาคีรับทราบซึ่งประเทศที่ร่วมลงนามเวลานั้นก็คือออสเตรเลียบัลแกเรียฝรั่งเศสกรีซญี่ปุ่นโรมาเนียสหราชอาณาจักรยูโกสลาเวียและโซเวียตคือเรื่องของเรื่องก็คือว่าวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ยเรียกร้องให้ตุรกีปิดการจราจรในช่องแคบบอสฟอรัสเพื่อป้องกันไม่ให้เรือรบรัสเซียเข้าออกที่ทะเลดำก็เลยทำให้ต้องตุรกีต้องออกมาพูดว่าเรื่องนี้เราทำไม่ได้หรอกเพราะว่าเนื่องจากมีการระบุในอนุสัญญาที่มองทรองฉบับปี สองสี่เจ็ดเก้า ว่าด้วยเสรีภาพอย่างสมบูรณ์แบบเรือพลเรือนเนี่ยสามารถจะเดินทางผ่านช่องแคบบอสฟอรัสได้เขาก็เลยบอกว่าในกรณีการเดินทางของเรือรบหรืออะไรก็ตามทีสามารถเดินทางได้ด้วยจำนวนที่จำกัดแจ้งรัฐบาลตุรกีตุรกีจะแจ้งทุกคนให้ทราบว่ามีเรือรบนะอะไรนะแต่ให้ปิดเลยเนี่ยไม่ได้ส่วนอีกด้านหนึ่งค่ะประธานาธิบดีอเล็กซานดราวูวิชผู้นำเซอร์เบียแถลงที่เบลเกรดยืนยันว่าเซอร์เบียคือรัฐที่มีสถานะเป็นกลางทางทหารไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกนาโต้และเซอร์เบียสามารถยกระดับขีดความสามารถกองทัพของตัวเองได้เซอร์เบียอยู่ไหนกลับไปดูที่แผนที่หน่อยนะคะ ตอนนี้เซอร์เบียคือท่าทีของเซอร์เบียนี่ค่ะต่อจากโรมาเนียถัดลงมาคือเซอร์เบียนะคะ โปแลนด์สโลวาเกียฮังการีเซอร์เบียและโรมาเนีย แสดงว่าเซอร์เบียบอกว่า ถ้าถ้าพูดแบบนี้นะคะเซอร์เบียบอกฉันไม่ได้อยู่กับยูเครนนะจ๊ะฉันก็ไม่ได้เป็นชาติตะวันตกฉันไม่ได้เป็นนาโต้ด้วยแค่เพียงแต่ว่าฉันไม่ได้พูดว่าฉันอยู่กับรัสเซียเท่านั้นเองเนี่ยแหละค่ะไม่ร่วมกับนาโต้อันนี้ก็เป็นล่าสุดนะคะคุณนันทิวัฒน์สามารถค่ะ
อดีตผอ.รองผอ.ข่าวกรองเนี่ยนะคะโพสต์ Facebook ค่ะว่าดูเขาดูเราค่ะแล้วก็พูดถึงการสู้รบในยูเครนเนี่ยสอนใจอะไรคนไทยได้บ้างนะคะคือคุณนันทิวัฒน์พูดถึงสถานการณ์ยูเครนในปัจจุบันบ้านแตกสาแหรกขาดมีแต่สิ่งปรักหักพังมีแต่ศพผู้คนความสวยงามหายไปหมดเลยค่ะ คุณนันทิวัฒน์บอกว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเพราะฉะนั้นอย่าเอาใครก็ไม่รู้มาลองงานการตัดสินใจที่เลือกนักแสดงตลกมาเป็นผู้นำทางการเมืองเลือกคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศและนำประเทศเข้าสู่สงครามในที่สุดจนประเทศนั้นย่อยยับผู้คนเสียชีวิตเดือดร้อนพลัดที่นาคาที่อยู่ไม่มีที่ซุกหัวนอนคุณนันทิวัฒน์บอกว่าถ้าอยากจะโทษรัสเซียก็โทษได้แต่ก็ต้องย้อนกลับไปดูต้นทางว่าใครล่ะที่ไปแหย่รัสเซียไปยั่วหมีหลับให้ตื่นขึ้นมาได้ซึ่งสถานการณ์ยูเครนและผลกระทบการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยจะบานปลายแค่ไหนความอดทนอดกลั้นของผู้นำมหาอำนาจจะสิ้นสุดลงตรงไหนแล้วการสู้รบจะกระจายออกนอกพื้นที่ยูเครนเข้าไปใน อี ยู หรือไม่ปัญหาเศรษฐกิจเป็นผลมาจากการปิดกั้นทางเศรษฐกิจที่จะมุ่งทำลายเศรษฐกิจในรัสเซียจะรุนแรงแก้ไขจนเป็นสงครามการค้าแล้วกระทบคนทั้งโลกหรือไม่ซึ่งในสนามเลือกตั้งของไทยเนี่ยปีกลองกำลังเริ่มเชิดเพราะฉะนั้นคุณนันทิวัฒน์ก็บอกว่าดูสถานการณ์บ้านเขาแล้วมาเตือนใจบ้านเราเตือนใจคนมีสิทธิ์เลือกตั้งว่าอย่าเลือกใครเพียงเพราะเขาซื้อเงินจ่ายเงินซื้อเสียงคุณไม่มีนักการเมืองคนไหนค่ะลงทุนแล้วไม่ถอนทุนคืนเพราะฉะนั้นอย่าเลือกเพราะเขาหล่อเขาดีเขาพูดเก่งกระแสดีโพสเทียเพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราต้องเลือกคนมีประสบการณ์เคยผ่านงานที่สำคัญจะต้องไม่เลือกคนที่นำประเทศเข้าสู่วงวนความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างประเทศอย่าขัดแย้งกับมิตรใกล้บ้านอย่าเอาใจมิตรไกลบ้านจนเกินไปค่ะ
เป็นสิบห้า
ค่ะ
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากเตหะรานนะคะที่อิหร่านค่ะบอกว่ากองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านได้เผยแพร่เมื่อวันอาทิตย์ว่าเขาเป็นผู้ยิงขีปนาวุธโจมตีศูนย์ปฏิบัติการยุทธศาสตร์เพื่อการวางแผนของขบวนการไซออนิสต์ที่เมืองเออร์บินค่ะซึ่งเป็นเมืองเอกของเขตปกครองตนเองเคอร์ดิสถานในภาคเหนือของอิรักเมื่อวันเสาร์เพื่อตอบสนองต่ออาชญากรรมของรัฐไซออนิสต์ค่ะ แล้วก็มีคือคือข่าวชิ้นนี้กำลังจะบอกว่าคือ ด้านอิสราเอลสหรัฐเนี่ยยังไม่มีความเห็นอะไรออกมาเลย คือพอพออยู่ในตรงจุดของสหรัฐเนี่ยนะคะก็จะไม่มีความเห็นอะไรออกมาเลยแต่พอถึงจุดในของรัสเซียสหรัฐจะมีความเห็นออกมาเยอะมากค่ะเขาบอกว่าการโจมตีทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะเป็นการโจมตีที่เกิดขึ้น
ค่ะ
โดยที่ไม่กี่วันหลังจากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเฉพาะจุดในซีเรีย รัฐบาลดามัสกัสยืนยันว่าเป็นฝีมือของกองกำลังป้องกันอิสราเอลอันนี้เป็นข่าวที่ก็ออกมาเปรียบเทียบกัน
ค่ะ
ว่าถ้าสหรัฐโจมตีใครก็ตามทีมันจะไม่ค่อยได้มีใครรู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ไม่มีใครออกมาประณามแต่พอรัสเซียบุกยูเครนปั๊บทุกคนจะออกมาประณามกันหมดคว่ำบาตรกันหมดทำทุกอย่างกันหมดเลยนะคะมีการมีการโจมตีกันเกิดขึ้นในสองจุดตอนนี้
ค่ะ
จุดหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องดังของโลกอีกจุดหนึ่งนั้นทุกคนมองแล้วก็ผ่านเฉยเลยไปค่ะ
เงียบจ้ะ ค่ะ
อันนี้ก็เลยให้ดูเป็นตัวอย่างว่าสถานการณ์ข่าวต่างประเทศเนี่ยมันมีอย่างนี้แล้วก็ตอนนี้คือทางซีกตะวันตกเขาถือว่าเขาเป็นเจ้าแห่งการสื่อสาร
ค่ะ
ดังนั้นเขาจะพูดหรือเขาจะระบายสีหรือเขาจะทำอะไรก็ได้แในสิ่งที่เขาต้องการทำ
ค่ะ
ขณะเดียวกันรัสเซียเนี่ยตอนนี้เนี่ยปิดล้อมทุกอย่างหมดเลย
อืม
ฉันใช้เงินฉันเองกินอยู่ของฉันเองในการสื่อสารของฉันเองและฉันก็ตะลุยตะลุยยูเครนตะลุยยูเครนเอายูเครนให้อยู่หมัด
ค่ะ
แล้วก็บอกคนอื่นอย่ายุ่งขณะเดียวกันเขาก็มีเพื่อนของเขาอย่างเซอร์เบียเอ่ยอย่างตุรกีเอ่ยอย่างโปแลนด์ที่กลัวเอ่ยเขาก็มีเพื่อนของเขาอยู่นี่คือเรื่องสำคัญมากเพราะมันกระทบกับอะไรพลังงาน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
กระทบกับพลังงานกระทบกับค่าเงิน
วัตถุดิบต่างๆอืม
เออต่างๆเลยที่มันกระทบกับเราด้วย
ค่ะ
นี่เป็นเรื่องสำคัญที่โลกใบนี้กำลังร้อนมากและเรากำลังหามาตรการเพื่อช่วยเหลือทางด้านพลังงานกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนหามาตรการเพื่อช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของค่าครองชีพที่แพงขึ้น
ค่ะ
พลังงานน้ำมันก๊าซทองคำวันนี้ราคาทองนี่เริ่มแบบนิ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
คือ <laughs> ปริ่มแล้วจะ
ขายไม่ทันแล้ว
จะไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะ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 ขึ้นไปถึงไหนกัน
เก็บไว้ก่อนพี่ปองเก็บไว้ก่อน
จะไม่รู้จะขึ้นไปถึงไหนกันทองบอกว่าอ่ะตอนแรกฉันก็นึกว่าสิบห้าวันน่าจะเลิก
ค่ะ ค่ะ
เอาละว่าขายสักตอนนี้ตอนนี้ยังไม่เลิกค่ะยืดเยื้อมาถึงเวลานี้อาจจะยืดเยื้อต่อไปนะคะเอาละค่ะในช่วงแรกของเราในเที่ยงทรบห้าท่านผู้ชมคะ